วันนี้ผมนำเสนอผลงานการใช้เทคโนโลยีบูรณาการสู่ 8 กลุ่มสาระสร้างบทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอน ความเป็นมาคือว่า ในการสอนการใช้งานโปรแกรม PowerPoint ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะครับผมจึงได้สร้างสื่อนวัตกรรมคือบทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนการใช้งานโปรแกรม Microsoft PowerPoint 2010 นำมาใช้นักเรียนนะครับในการเรียนวิชาคอมพิวเตอร์ ซึ่งจะมีทั้งหมด 20 สัปดาห์แต่ว่าในการใช้งานโปรแกรมจะมีทั้งหมด 14 ชั่วโมง 14 สัปดาห์นะครับหลังจากที่เราใช้สื่อตัวนี้สอนนักเรียนไปแล้ว ก็จะ มีการประเมินผลนักเรียนเป็นการสอบปฏิบัติเป็นการทดสอบความรู้ต่างๆนะครับและที่สำคัญอีก 6 สัปดาห์ที่เหลือผมให้นักเรียนนะครับสามารถนำความรู้จากการเรียนการสอนในการใช้งานโปรแกรม Microsoft PowerPoint 2010 นำไปสร้างชิ้นงานเป็นโครงงานในการสร้างบทเรียนคอมพิวเตอร์ในหน่วยในชื่อเรื่องนะครับตามที่เขาสนใจนะครับโดยมีความคิดว่า นักเรียน ให้นักเรียนเชื่อมโยงความรู้เดิมของตัวเองหรือเรื่องที่เนื้อหาที่ตัวเองสนใจนะครับโดย ไม่จำกัดว่าจะเป็นสาระการเรียนรู้ใดหรือในชั้นประถมใดนะครับดังนั้นนักเรียนก็จะมีความคิดว่าตัวเองสนใจเรื่องนี้ก็ไปทำสื่อนะครับหรือบางคนนะครับก็ไปสอบถามความต้องการของคุณครูที่อยู่ในโรงเรียนนะครับโดย ในการทำโครงงานนี้เป็นการทำกระบวนการกลุ่มแล้วก็จะมี ให้นักเรียนนะครับไปเรียนเชิญคุณครูที่สอนในสาระนั้นๆเป็นคุณครูที่ปรึกษาร่วมกันประเมินผลตรวจสอบความถูกต้องในด้านเนื้อหาและคำต่างๆนะครับส่วนตัวผมเองก็เป็นคุณครูที่ปรึกษาในด้านการนำเสนอผลงานในการเทคนิควิธีการใช้งานโปรแกรมนะครับ จากการดำเนินการก็จะมีหลังจากเสร็จโครงงานแล้วจะมีการตรวจสอบประเมินผลโดยคุณครูที่ด้านเนื้อหาจะเป็นคนตรวจสอบด้วยให้คะแนนด้วยและผมเองก็จะเป็นคนให้คะแนนในการ ทำโครงงานโดยการให้นักเรียนนำเสนอหน้าชั้นเรียนนะครับเมื่อเสร็จแล้วบทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนที่นักเรียนทำไปเราก็จะนำไปให้คุณครูในกลุ่มสาระนั้นใช้ในห้องศูนย์สื่อคอมพิวเตอร์มัลติมีเดียซึ่งโรงเรียนเราจะมีห้องศูนย์สื่อเทคโนโลยีนะครับคุณครู ทุกคนนะครับจะมี สื่อพวกนี้เอามาไว้ใช้นะครับซึ่งนักเรียน ก็จะได้มีความรู้สึกภาคภูมิใจในการ 1 ทำโครงงานนะครับ 2 สามารถนำผลงานตัวเองเนี่ยไปให้น้องๆที่เขาทำเนื้อหาต่างๆเนี่ยได้นำไปใช้ตัวคุณครูเองนะครับก็ได้มี สื่อนวัตกรรมเอาไว้ใช้ในการจัดการเรียนการสอนในสาระนั้นๆนะครับซึ่งนั่นก็เป็น ผลความภาคภูมิใจที่ว่า หลักการสอนการใช้งานโปรแกรม Microsoft PowerPoint 2010 นั้น นอกจากนักเรียนจะได้ความรู้ในด้านวิชาคอมพิวเตอร์ที่เราสอนแล้วนักเรียนยังสามารถเชื่อมโยงบูรณาการความรู้เดิมๆหรือเรื่องที่ตัวเองสนใจ มานำเพื่อถ่ายทอดออกไปเป็นประโยชน์ต่อองค์กรต่อส่วนรวมอีกนะครับ ก็นี่คือนวัตกรรมนะครับ การใช้เทคโนโลยีบูรณาการสู่ 8 กลุ่มสาระ สร้างบทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนครับ ขอบคุณครับ